สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพันรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพรและวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ภาพถ่ายขาวดำนะครับ หลวงพ่อสวง วัดถ้ำขวัญเมืองนะครับ นี่เป็นกระดาษหนังไก่นะครับ รูปนี้ก็จะระบุพ.ศ.ไว้ว่า ออกปี 2536 นะครับ แต่ภาพแบบนี้ก็มี ที่ผมเคยเห็นเก่าสุดก็มีพ.ศ. 2517 นะครับผม นี่ก็คือว่าอัดออกมาเรื่อยๆนะครับ รูปแบบก็จะมีทั้งแบบสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็แบบวงกลมนะครับ เท่าที่ผมเห็นก็จะมี เป็นภาพถ่ายลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เป็น ภาพถ่ายที่เป็นหลวงปู่นั่งสมาธิ แล้วก็มีโต๊ะหมู่บูชาอยู่ด้านหลังนะครับ นี่แบบนั้นจะพบเจอน้อยนะครับ ส่วนมากก็จะเจอเป็นภาพนี้นะครับ เป็นแบบ สี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบรูปไข่นะครับผม เป็นวงรีนะครับ รูปไข่ นี่ รูปถ่ายขาวดำนี่ก็ประสบการณ์ ดีมากนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาส่องกันดูนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อสวงนะครับ นี่รูปภาพด้านในนี่จะเป็น รูปภาพหลวงพ่อสวงนั่งชัดมากเลยนะครับ รูปนี้นะครับ แต่นี่ องค์รูปนี้อยู่ในเลี่ยมนะครับ เลี่ยมโบราณ กรอบพลาสติกเป็นรอย เยอะมากแล้วนะครับ จะสังเกตว่าเป็นกระดาษหนังไก่นะครับ รูปนี้ นี่จะเห็นรอย เป็นหนังไก่นะครับ ที่เนื้อกระดาษนะครับ เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ เป็นกระดาษหนังไก่นะครับ นี่นะครับ ส่วนภาพนี้ถ้าได้ส่องตัวจริงก็จะมีประหลอดขึ้นเหมือนกันนะครับ นี่ดูให้เป็นกระดาษหนังไก่นะครับ เนื้อใน นี่ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังที่พบเห็นส่วนมากก็จะเขียนเป็น วันที่นะครับ แล้วก็ หมายเลขใบนะครับ หมายเลขใบจะเขียนเป็นตัวเลข ใบนี้ก็มอบให้กับลูกศิษย์เมื่อวันที่ 26 มกราคมนะครับ 36 คือพ.ศ. 2536 นะครับ แล้วก็ใบนี้นะครับเป็นใบหมายเลข 15879 นะครับผม นี่ก็จะ ส่วนมากก็จะเขียนวันที่กับหมายเลข ใบนี่เป็นลายมือนะครับ เขียนด้วยปากกานะครับ อันนี้มาส่องด้านข้างนะครับผม นี่ด้านข้างกระดาษก็ต้องมี แสดงให้เห็นความเก่านะครับ มีขุยกระดาษออกด้านข้างนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นกระดาษใหม่ตัดเรียบสนิทนะครับ นี่ ต้อง ด้านข้างก็ต้องบอกอายุว่ามีความเก่านะครับเห็นไหมครับ เป็นขุยนะครับ ไม่เรียบสนิทซะทีเดียวนะครับ นี่นะครับ มองเห็นถึงความเก่าได้นะครับ สีก็มีกัน ออกเป็นสีเหลืองๆแล้วนะครับ รูปกระดาษนะครับ นี่ด้านบนนะครับ พบเจอเดี๋ยวนี้เก็บกันหมดแล้วนะครับ ไม่ค่อยพบเจอนะครับ ส่วนราคาเล่นหา ก็อยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับผม แต่ประสบการณ์ดีมากนะครับ เริ่มมีคนเก็บ ไว้มากเลยนะครับ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตรุมศักดิ์นะครับ นี่ แล้วพบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ